สวัสดีครับผม วิถีนายเสาร์นะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูวิธีคั่วลูกกอนะครับผม คั่วลูกกอ
ครับ
คั่วลูกกอ
น้ำแห้งครับ
วิธีทำต้องใส่น้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย ใส่น้ำก่อนนะครับผม เพื่อให้ความร้อนนะฮะ ให้มีความร้อน พอมีความร้อนเสร็จปั๊บ มันก็จะสุก พอสุกเสร็จปั๊บก็คั่วต่อเลยครับผม นี่ อันนี้คือคั่วแห้งเลย
คั่วเรื่อยๆ ครับ ไฟเบาๆ
นะ ตอนแรกๆ ก็ต้องใส่น้ำก่อนนะครับผม ลูกกอ ลูกกอนะครับ น่า เชฟมือหนึ่ง คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุกนะครับผม เห็นไหมครับ